ดวงรายเดือนสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานค่อนข้างจะอึดอัด หรือมีปัญหามากพอสมควร ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีพิจิกควรจะต้องระมัดระวังการงานที่อาจจะผิดพลาด หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการงานได้พอสมควร จะมีอุปสรรคที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกค่อนข้างจะปวดหัว เกี่ยวกับปัญหาที่เข้ามา ระมัดระวังเกี่ยวกับข้อขัดแย้ง ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงาน ทำให้ชาวราศีพิจิกและคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน ในช่วงเวลาดังกล่าวก็อาจเป็นไปได้ รวมถึงผู้ร่วมงานศัตรูคู่แข่งก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ได้เช่นกัน ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ปัญหาในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ชาวราศีพิจิกก็จะสามารถเอาตัวรอดไปได้ จะมีช่องทางใหม่ๆ ให้ชาวราศีพิจิกมีความคิดและประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการหาเงินหาทองที่ได้มา แม้ช่วงที่ผ่านมาจะเกิดปัญหาติดขัดอยู่บ้าง แต่การเงินการทองก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ เพราะความตั้งใจและพยายามของชาวราศีพิจิก ในช่วงปลายปีจนถึงปีหน้าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิก การเงินค่อนข้างจะเดินหน้าและส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเป็นอย่างมาก ฉะนั้นในช่วงนี้อยากให้ชาวราศีพิจิกประคับประคองเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายให้ดี เพื่อที่จะรอเวลาในช่วงสิ้นปีจนถึงปีหน้า หากดวงการเงินของชาวราศีพิจิกดีขึ้นแล้ว จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะระมัดระวังข้อพิพาทการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการเงินอยู่บ้าง อาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว ก็ให้ระมัดระวังตัวเองเอาไว้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรักของชาวราศีพิจิกอยู่ในช่วงที่จะต้องอดทนอดกลั้น ประคับประคองความรักของตัวเองให้ดี ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพและอุบัติเหตุของคู่รักของท่าน ท่านควรจะระมัดระวังเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่เข้าใจ หรือมองกันคนละมุมกับคู่ครองของท่าน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการปะทะคารมกันก็อาจเป็นไปได้ ชาวราศีพิจิกอย่าใจร้อนในช่วงเดือนนี้ เพราะถ้าหากใจร้อนแล้ว ก็จะมีเหตุที่จะต้องให้ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองของคุณ เดือนนี้หากคุณใจเย็น และพยายามปรับปรุงตัวพัฒนา มีความเข้าอกเข้าใจในคู่ของคุณ ช่วงนี้ก็จะผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาที่เกี่ยวกับความรักก็อาจเป็นไปได้ หากใครที่ยังไม่มีคู่ ก็อาจจะมีคนมาแอบปลื้มหรือหลงรักคุณได้ในช่วงเดือนนี้